สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ ผมพล N3F นะครับผมก็จะมา ทำการ นี่ครับดูแลรักษาแม่แรงประจำรถของเรานะครับผม โดยวิธีง่ายๆนะครับเอาจระบีนะครับผมเนื่องจากว่าแม่แรงเนี่ยเวลาเราใช้ไปมีความชื้นมีอะไรนะครับผม เดี๋ยวมันอาจจะเข้าไปทำให้อุปกรณ์ข้างในนะครับฝืดนะครับไม่ลื่นนะครับเป็นสนิมนะครับผม เราก็ทำการดูแลง่ายๆนะครับด้วยการ ขันแม่แรงนะครับให้เขายืดออกมาให้สุดเลยนะครับพอยืดออกมาสุดแล้วเราก็ใช้จระบีเนี่ยนะครับผม ป้ายเข้าไปนะครับ ป้ายเข้าไปที่แกนของแม่แรงนะครับผม นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการหดแม่แรงกลับลงไปเก็บนะครับ เพื่อบำรุงรักษาแม่แรงของเรานะครับให้มีอายุที่ยืนยาวนะครับผม โอเคครับเพราะว่าถ้าแม่แรงมันฝืดหรือว่ามีสนิมภายในนะครับหรือถึงขั้นร้ายแรงจนถึงขั้นขันลำบากขันไม่ได้นะครับเวลาเราจะใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ลำบากมากนะครับผมเพราะว่าเวลาเราหมุนขันเนี่ย มันจะต้องใช้แรงเยอะกว่าปกติมากเลยนะครับหรือบางทีอาจจะขันไม่ได้เลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราดูแลเขาเป็นดีที่สุดนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าบางทีอย่างของผมเนี่ยขัน ยกแม่แรงขึ้นมาเพื่อถอดล้อทำความสะอาดบางทีตอนฉีด น้ำล้างสนิมอะไรพวกนี้น้ำมันก็กระเด็นเข้าแม่แรงนะครับผมจะเอา blower นะครับ เอา blower เป่าไปก่อนทีหนึ่งเสร็จนะครับพอเป่า blower ให้แห้งนะครับผมก็จะเอาจระบีลงแม่แรงนะครับหรือจะเป็นน้ำมันเครื่องเก่าก็ได้นะครับแต่จระบีมันก็จะดู ทำความสะอาด ง่ายนะครับไม่เลอะมืออะไรเราเท่าไหร่นะครับเพียงใช้ทิชชู่นะครับ ป้ายจระบีแล้วก็ลูดที่แกนแม่แรงเท่านั้นเองครับผม โอเคครับก็เนี่ยน่าจะเป็นวิธีที่ง่ายๆแต่ก็ใช้งานได้นะครับผม โอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับผมผมพล N3F ลาทุกท่านเท่านี้ครับ สวัสดีครับดูแลรักษาอุปกรณ์การซ่อมบำรุงรถเรากันให้ดีนะครับถึงเวลาใช้งานมามันจะได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ